กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องที่เป็นประเด็นใหญ่ในช่วงนี้ นั่นก็คือเรื่องราวของพี่ยีดเจอูโซนั่นเองนะครับหลังจากชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเจอูโซเนี่ยเขาได้กลายเป็นผู้ชนะ Royal Rumble และกำลังจะได้ขึ้นปล้ำในคู่เอกของ WrestleMania เจอูโซได้เลือกคู่ต่อสู้คือกุนเทอร์ครับเจ้าของ World Heavyweight Champion แฟนๆหลายคนเนี่ยดีใจและชื่นชอบในเรื่องราวครั้งนี้ แต่แน่นอนมันย่อมเกิดคำถามขึ้นว่าเจอูโซเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นผู้ชนะ และเหมาะสมที่จะกลายเป็นคู่เอกใน WrestleMania หรือไม่ มันจะไปเหมาะสมได้ยังไงล่ะไปไปแยกย้ายครับปิดคลิปแค่นี้ทุกคน ล้อเล่นนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าการชิงแชมป์โลกในครั้งนี้เนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างจากกรณีที่ผ่านมามากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับเจอูโซในฐานะของนักมวยปล้ำเดี่ยว ได้ทั้งชิงแชมป์อินเตอร์ชิงแชมป์โลก ถึงแม้จะพลาดครับแต่ก็มีการชิงแชมป์ให้เห็นอยู่บ้าง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผู้คนก็ไม่ได้ตั้งคำถามหรือว่าสงสัยในการชิงแชมป์แต่ละครั้งสักเท่าไหร่ เพราะถึงแม้จะได้ชิงแชมป์ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วล่ะว่ายังไงมันก็ไม่ได้แชมป์แน่นอน กลับกันครับในการเป็นผู้ชนะ Royal Rumble ปีนี้ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาอย่างจริงจังว่าเจอูโซเนี่ยมันเหมาะสมที่จะเป็นผู้ชนะหรือไม่ และเหมาะสมที่จะได้เป็นคู่เอกใน WrestleMania หรือเปล่า และที่สำคัญครับเหมาะสมที่จะกลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่หรือไม่ โดยในวันนี้ครับเราจะมาแยกเป็นข้อๆให้ฟังว่าอะไรคือเหตุผลที่ดี และอะไรคือเหตุผลที่แย่ ในด้านของเหตุผลที่เหมาะสมครับ เหตุผลแรกครับการเข้าถึงคนดูและยอดขายสินค้า มันเป็นเรื่องที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าการเข้าถึงคนดูของเจอูโซเนี่ยอยู่ในระดับที่ไม่กี่คนใน wwe จะทำได้ มันไม่ใช่แค่คนเฮตอนเปิดตัวหรือว่าใส่ท่าไม้ตายแค่นั้นอะแต่ว่ามันเป็นตลอดเวลาที่เขาปรากฏตัวอยู่ต่อหน้า นับตั้งแต่เปิดตัวออกมาท่ามกลางคนดู ทุกคนในสนามก็โยกมือตามจังหวะยีดอยู่อย่างไม่ขาดสาย การพูดโปรโมต่างๆ ก็มีการยีดเป็นเสียงตอบรับไม่ต่างกัน แม้กระทั่งตลอดการขึ้นปล้ำครับ คนดูก็มีส่วนร่วมอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นท่าเตะท่าต่อยหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นบนเวที คนดูในสนามทุกคนครับมีส่วนร่วมกับเขาแทบจะทั้งสิ้น ต่างจากนักมวยปล้ำคนอื่นๆ ที่ถึงแม้ต่อให้เป็นเซโรลินที่คนร้องเพลงตาม หรือว่าร้องเพลงระหว่างแมตช์แต่ทุกการต่อยทุกการโจมตีคนก็ไม่ได้มีส่วนร่วมมากขนาดนั้น หรือว่า ซี เอ็ม พังครับที่คนมักจะตะโกนชื่อเขาอยู่ตลอดเวลา แต่นอกเหนือจากการตะโกนชื่อแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไร หรือแม้กระทั่งตัวร้ายหน้าใสใส่หนวดหน้าตบอย่างโดมินิกก็ทำได้แค่คนโห่ตอนที่เขาพูดเท่านั้น ถึงแม้จะมีนักมวยปล้ำมากมายที่ได้รับเสียงเชียร์หรือเสียงโห่จากแฟนๆแต่ก็ไม่ได้มีใครที่อยู่ในระดับเดียวกับเจอูโซได้เลย และผมรู้ครับว่าคุณมีคำถาม และ แอล เอ Knight ล่ะ แอล เอ Knight เองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คนดูมีส่วนร่วมด้วยมากๆ ทั้งการเย้ การต่อย การโจมตี คนดูเนี่ยส่งเสียงพร้อมกันตลอดเวลาไม่ต่างจากเจอูโซเลย สองคนนี้เคยสู้กันแล้วครับ และความนิยมก็ไม่แพ้กันเลย คนหนึ่งยีด คนหนึ่งเย่ และใช่ครับ แอล เอ Knight เนี่ยก็เป็นคนที่คนดูมีส่วนร่วมด้วยมากๆ แต่ถ้าจะเปรียบเทียบกันแล้วอย่างเจอูโซที่เปิดตัวออกมา คนจะโยกมือกันจนเอวเคล็ด ต่างจาก แอล เอ Knight ที่คนรอตะโกนแค่เย่เฉยๆ ถึงแม้การปล้ำเวลาพูดคนมันจะยีดคนมันจะเย่เหมือนกันก็ตาม แต่นั่นก็เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบในส่วนของหน้าเวทีเท่านั้น แต่การเปรียบเทียบหลักๆ คือยอดขายนั่นเองครับ แอล เอ Knight ก็เคยเป็นนักมวยปล้ำที่มียอดขายเยอะมากๆ เช่นเดียวกัน ผมคิดว่าตอนนี้ในยอดขายเขาก็ยังคงเยอะอยู่ เขาเคยมียอดขายแซงหน้าโรมันเรนไปช่วงหนึ่งครับ คืออันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ของยอดขายเนี่ยเป็นของ แอล เอ Knight ทั้งหมดเลย ทำให้ช่วงนั้นเขาได้รับโอกาสในการชิงแชมป์โลกอย่างรวดเร็ว และส่งผลมายังปัจจุบันที่เจ้าตัวเนี่ยยังมีพื้นที่ดีๆอยู่ แต่ในด้านของยอดขายของเจอูโซเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ ยอดขายของเจอูโซเนี่ยไม่ใช่แค่แซงหน้าทุกคนในค่ายเท่านั้น แต่มันแซงถึงขนาดที่ขาดลอยมากๆ ยอดขายของเจอูโซเนี่ยมากถึงขนาดที่ว่าเอายอดขายของเซียมพังกับโรมันเลนมารวมกัน ยังสู้ยอดขายของเจอูโซคนเดียวไม่ได้เลย ดังนั้นแล้วเมื่อดูองค์ประกอบในด้านนี้เข้าไปครับเจอูโซก็ดูจะมีแต้มต่อมากกว่านักมวยปล้ำหลายๆคน รวมถึง แอล เอ Knight ด้วย เรื่องที่สองครับ การจบเรื่องราวของ Bloodline เรื่องนี้อาจจะดูงงๆไปสักหน่อยนะว่าเนื้อเรื่องของ Bloodline เนี่ยแม่งจบไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมึงจะมาจบอะไรกันตอนนี้อีก แต่ถ้ามองย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นจริงๆของ Bloodline ครับโรมันเรนเป็นคนที่สร้างกลุ่มนี้ขึ้นมา และคนแรกที่โรมันเรนเนี่ยหมายตาก็คือเจอูโซถึงแม้ตอนนั้นจิมมี่มันจะยังบาดเจ็บอยู่ก็เถอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วครับเจอูโซก็กลายเป็นสมาชิกคนแรกของครอบครัวนี้ไปทำให้เรื่องราวเนี่ยสามารถดำเนินต่อไปได้อีกหลายปี และถ้าเรามองกันดีๆครับเจอูโซนี่แหละที่ทาง wwe ให้ความสำคัญมากที่สุดในกลุ่ม การเข้ามาของจิมมี่ครับทำให้เกิดการปะทะกันกับโรมันเรน การไม่เข้าใจของสองคนนี้ทำให้เจอูโซต้องลำบากใจแล้วหนีหายไปสักพัก ทุกคนครับก็เลยต้องออกตามหาเจอูโซเพื่อสร้าง moment การกลับมาของเจให้ยิ่งใหญ่ หรือตอนที่เซมิเซนเข้ามาครับคนที่เป็นประเด็นหลักในการไม่ยอมรับก็คือเจอูโซเช่นเดียวกันทำให้เกิดการต่อต้านโรมันเรนเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็น point ที่ผู้คนพูดถึง ต่อมาพอแยกกันครับเจอูโซก็ยังคงโดน Bloodline มือสองมาทำให้เสียแชมป์อีกพอกลับมาร่วมมือกับโรมันเรนอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็นคนที่มีปัญหากับโรมันเรนมากที่สุด ก่อนหน้าที่จะมารวมตัวกัน เรียกได้ว่ารองจากโรมันเรนก็มีเจอูโซนี่แหละครับที่เป็นจุดศูนย์กลางของ Bloodline แล้วมันเกี่ยวอะไรกันกับการที่เป็นผู้ชนะ Royal Rumble นั่นก็เพราะว่าการก่อตั้งกลุ่มของ Bloodline ครับมีขึ้นเพื่อผลักดันนักมวยปล้ำรุ่นใหม่นั่นเอง อย่างที่เราเห็นครับเซมิเซน จิมมี่ เจ หรือแม้กระทั่งโซโลเจคอบ ทุกคนเนี่ยโด่งดังขึ้นมาในช่วงปีหรือ สอง ปีที่ผ่านมา ซึ่งมันก็เป็นผลพวงที่ได้รับจากเรื่องราวของ Bloodline ทั้งสิ้น และการที่เจอูโซที่เป็นจุดศูนย์กลางของกลุ่มเนี่ยการที่เขาจะถูกผลักดันไปจนสุดทางก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ยิ่งพอรวมกับกระแสที่มาแรงแซงทุกคน ก็เรียกได้ว่ามีเหตุผลมากพอที่จะผลักดันเขาสู่คู่เอกของ WrestleMania นั่นเอง และพอพูดถึงเรื่องของการผลักดันครับ มันก็จะนำไปสู่ข้อที่ สาม ข้อที่ สาม ครับ การผลักดันนักมวยปล้ำหน้าใหม่ อย่างที่บอกไปว่าเจอูโซเนี่ยมีศักยภาพมากพอที่จะถูกผลักดันให้เป็นนักมวยปล้ำระดับสูง แต่นั้นก็ไม่ใช่เหตุผลเดียวครับ ต้องบอกว่าในยุคของ Triple H เนี่ยการผลักดันนักมวยปล้ำหน้าใหม่เป็นเรื่องที่เขาให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เหมือนกับว่าเขาพยายามเพิ่มพื้นที่ให้กับนักมวยปล้ำในระดับต่างๆ ทั้งตัวท็อปตัวกลาง มันมีการพยายามสร้างพื้นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่อยากให้แชมป์มันวนอยู่กับนักมวยปล้ำไม่กี่คน อย่างเซธ โรลลิน ดรู แมคอินไทร์โรมันเรน โคดี้โรดอะไรพวกนี้ คือเขาไม่ได้อยากให้มันเกาะกลุ่มกันอยู่แค่นี้ เราเลยจะได้เห็นนักมวยปล้ำที่เรารู้สึกแปลกๆ ตอนที่เขาได้แชมป์ครั้งแรก อย่างเดเมียนพีทครับที่ได้แชมป์มาจากการ cash in หรือว่าบอนเบเกอร์ที่เพิ่งเข้ามาและได้แชมป์อินเตอร์อย่างรวดเร็ว แอล เอ Knight โลแกนพอลที่วนเวียนอยู่กับแชมป์ ยู เอส Motor City Machine Gun ที่ได้แชมป์ tag team หลังจากปล้ำไปเพียง สาม แมตช์หรือว่า Tiffany Stratton ครับที่ขึ้นค่ายหลักมาปีแรกก็ได้แชมป์โลกเลย เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นนักมวยปล้ำหน้าใหม่ทั้งนั้นที่มันได้รับโอกาสอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่านักมวยปล้ำพวกนี้เนี่ยมันเก่งอยู่แล้ว การได้โอกาสก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่เราก็เห็นกันอยู่นะครับว่ามีนักมวยปล้ำกี่คนต่อกี่คนที่เป็นนักมวยปล้ำเก่งๆและโดนดองข้ามปีข้ามชาติ อย่างฟินบาเลอร์ เอ เจ สไตล์ นากามูระ นักมวยปล้ำพวกนี้เก่งครับ เก่งกว่าพวกที่ได้แชมป์ตอนนี้อีกด้วยซ้ำ แต่ด้วยคอนเซปต์ในการผลักดันนักมวยปล้ำหน้าใหม่ครับ นักมวยปล้ำเก่งแต่เก่าพวกนี้ก็เลยถูกลดทอนความสำคัญลงมากุนเทอร์เองก็ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำที่ถูกผลักดันอย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ เจ้าตัวเนี่ยเข้ามาอยู่ใน wwe นานพอสมควรแล้วก็จริง แต่ในค่ายหลักครับ เจ้าตัวก็ยังถือว่าเป็นนักมวยปล้ำหน้าใหม่ เพราะถ้าใครตามแค่ค่ายหลักเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราเพิ่งเห็นกุนเทอร์กันได้ไม่นานขนาดนั้น เขาเข้ามาเนี่ยก็เป็นแชมป์อินเตอร์ไร้พ่าย กลายเป็นแชมป์โลกที่น่าเกรงขาม นี่คือการผลักดันที่ดีครับ และเจอูโซก็ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำที่น่าผลักดันขึ้นมาเหมือนกัน เพราะถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะอยู่ใน wwe มานานแล้วก็ตาม แต่ในฐานะของนักมวยปล้ำเดี่ยว เจอูโซเพิ่งเฉิดฉายได้ไม่นาน และยังอยู่ใน spot ที่ยอดเยี่ยมมากอีกต่างหากนะครับ ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่เขาจะพยายามผลักดันเจอูโซขึ้นไป เพื่อเพิ่มตัวเลือกให้กับตัว top card นั่นเอง ถามว่าทำไม wwe จะต้องเพิ่มตัวเลือกในแต่ละระดับให้มากขึ้น ก็เพราะว่าตัวท็อปในค่ายเนี่ยมันน้อยมากๆทุกคน มันก็เลยทำให้มีตัวเลือกค่อนข้างน้อยในการใช้งาน อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยกุนเทอร์ถือแชมป์ และใครจะมานอนให้กุนเทอร์ top card ของ Raw ในตอนนี้เหรอเซียมพัง เซโรลิน เซมิเซน จะให้คนพวกนี้มานอนให้กุนเทอร์ตบง่ายๆ มันก็ใช่เรื่อง มันจำเป็นจะต้องเก็บเครดิตไว้ใช้ในงานสำคัญด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยการเพิ่มตัวเลือกเข้าไปก็เป็นอะไรที่เหมาะสมมากกว่า ถึงแม้เจอูโซมันจะขยับขึ้นไปเป็น top card แต่มันก็สามารถแพ้ได้อย่างไม่ต้องกังวล ดีกว่าเอาเซโรลินไปนอนให้กุนเทอร์กระทืบเล่นแน่ๆแหละ และด้วยการที่เขาเอาพวกระดับกลางขึ้นไปเป็นตัวท็อป เขาก็ต้องเอานักมวยปล้ำระดับล่างขึ้นมาชดเชยระดับกลางเช่นเดียวกัน ทำให้นักมวยปล้ำหน้าใหม่เนี่ยมีโอกาสมากขึ้น เพราะว่าพื้นที่มันมากขึ้นนั่นเอง มันก็เป็นลูกโซ่ที่ต่อยอดกันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอาล่ะ หลังจากที่เราพูดถึงเรื่องของความเหมาะสมไปแล้วว่าเจอูโซควรจะเป็นผู้ชนะ Royal Rumble ควรจะเป็นคู่เอกใน WrestleMania เรามาพูดถึงอีกด้านหนึ่งกันดีกว่าว่าเจอูโซเนี่ยมีอะไรบ้างที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้ท้าชิงและเป็นผู้ชนะ Royal Rumble นะครับ ข้อแรกครับ มีนักมวยปล้ำคนอื่นๆที่เหมาะสมกว่า ต้องบอกว่าตอนนี้ใน wwe มีนักมวยปล้ำมากมายหลายคนที่มีเนื้อเรื่องยอดเยี่ยมติดตัวอยู่ อย่างดูไม่ไทย ซี เอ็ม พัง เซธโรลิน โรมันเลน นะครับ พวกนี้เนี่ยคือมีเนื้อเรื่องบางอย่างติดตัวอยู่แล้ว ดังนั้นการหยิบเนื้อเรื่องพวกเขาเข้ามามันไม่ใช่เรื่องยากเลย และมันสามารถทำให้เนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยเข้มข้นขึ้นได้อย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นเซธโรลินครับที่เป็นเพื่อนกับโคดี้โรดและพวกเขาเนี่ยก็มีเรื่องราวกันมาก่อนหน้านี้ ถ้าเซธได้กลายเป็นผู้ท้าชิง เนื้อเรื่องของโคดี้โรดกับเซธโรลินเนี่ยก็จะเข้มข้นขึ้นอย่างมากทำให้เนื้อเรื่องน่าติดตามขึ้นมาแบบอัตโนมัติ หรือแม้กระทั่งมันยังสามารถเพิ่มคนอื่นเข้ามาเป็นสามเศร้าสี่เศร้าอะไรกันต่อไปได้ด้วยซ้ำแต่ในกรณีของเจอูโซครับเนื้อเรื่องของเจ้าตัวเบาบางมากๆ แน่นอนว่าเขาพยายามเล่าเรื่องการต่อสู้กับกุนเทอร์ที่เคยแพ้ไปแล้วครั้งหนึ่งและเล่าเรื่องถึงความไม่ยอมแพ้ในการพิสูจน์ตัวตน แม่งคือเซมิเซน moment นั่นแหละ แต่มันก็ไม่ได้ต่อสู้อะไรมาตั้งแต่แรกอะการชิงแชมป์ใน Saturday Night Main Event แม่งเป็นแค่การสุ่มขึ้นมาเพื่อขายโชว์แค่นั้น และถึงแม้ตัวแมตช์มันจะโอเค แต่ในด้านของเนื้อเรื่องอะมึงไม่ได้พยายามอะไรเลย หรือว่าผ่านการต่อสู้อะไรที่ยากลำบากมาเพื่อการชิงแชมป์อะอย่างเซมิเซนมันยังเล่าถึงความไม่มั่นใจในตัวเอง การพยายามฝึก การพยายามสู้ตลอดเวลา มีช่วงหนึ่งที่การปล้ำของเซมิเซนเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความต่อสู้ที่ยากลำบาก โดนกระทืบจนกอง แต่ก็ยังลุกขึ้นมาได้อย่างไม่ยอมแพ้ การพยายามสู้เพื่อเอาชนะทัวร์นาเมนต์ห้ำหั่นกับเพื่อนของตัวเองเพื่อเป้าหมายในการชิงแชมป์เนื้อเรื่องมันเล่ามาอย่างนานแล้วมันบิวอารมณ์ได้ดีมากๆ แต่ของเจอูโซมันไม่มีอะไรเลยอะเนื้อออกปะอารมณ์แบบอ่ะมึงดังนี่ไปชิงแชมป์ใน Saturday Night แล้วกัน ยังไงกุนเทอร์แม่งก็ชนะอยู่แล้ว ไม่ได้มีผลอะไร มันเป็นเรื่องแบบนั้นไป มันเลยทำให้เนื้อเรื่องของเจอูโซไม่ได้เข้มข้นจนเราจะต้องเอาใจช่วย หรือว่าเห็นว่ามันเป็นคนสำคัญอะไรที่จะต้องขึ้นมาชิงแชมป์อ่ะ เอาจริงๆหลายคนยังมองว่าเจอูโซแม่งจะไปนอนอีกรอบใน WrestleMania แน่ๆ เพราะว่ามันไม่มีอะไรชี้นำเลยว่าเจอูโซมันจะสามารถเอาชนะได้ ข้อที่สองครับเนื้อเรื่องไม่ส่ง ต่อเนื่องจากข้อที่แล้วครับในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยเอาจริงๆผมมองว่ามันค่อนข้างสำคัญนะเหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าการที่เนื้อเรื่องมันส่งเนี่ยมันทำให้คนดูรู้สึกว่าคนคนนั้นสมควรได้รับอะไร สมควรจะได้รับโอกาสหรือคำครณาหา ถึงแม้ผมจะบอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นเรื่องราวการจบยุคสมัยของ Bloodline แต่เอาจริงๆมันก็ผิดเวลาไปนานมากๆแล้วอะย้อนกลับไปตอนที่เจอูโซมีปัญหากับโรมันเรนในตอนที่มันยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับช่วงนั้นเนี่ยมันมี Money in the Bank เว้ยและทุกคนต่างหวังว่าเจอูโซจะเข้าร่วมและกลายเป็นผู้ชนะพร้อมกับกระชากแชมป์จากโรมันเรนแต่มันก็ไม่เกิดขึ้น หรือว่าช่วงที่เจอูโซชิงแชมป์ในช่วงนั้นเนี่ยคนก็คาดหวังว่าเจอูโซจะได้แชมป์จากโรมันเรนในช่วง SummerSlam ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ตอนนั้นเนี่ยเจอูโซถ้าได้แชมป์จากโรมันเรนผมคิดว่าผู้คนเนี่ยก็คงแสดงความยินดีกันทั่วหน้า เราเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนคงไม่มีปัญหาถ้าเจอูโซมันจะได้แชมป์ซึ่งต่างจากตอนนี้ตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วเพราะอะไรที่มันต่างกันอะต่างกันก็เพราะว่าเนื้อเรื่องในตอนนั้นน่ะมันส่งมาดีขนาดนั้นเลย เนื้อเรื่องในตอนนั้นเนี่ยเราคิดไม่ออกเลยว่าใครแม่งจะมาโค่นโรมันเรนนอกจากเจอูโซแม่งก็ไม่มีใครอีกแล้ว นี่แหละคือความทรงพลังของเนื้อเรื่อง แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักนิดเดียวอะสเกลพลังของเจอูโซคือแบบแม่งชิงแชมป์กับบอนเบเกอร์ยังไม่มีใครเชื่อเลยว่ามันจะชนะ และด้วยความเชื่อแบบนั้น แต่เจอูโซมันกลับสามารถเอาชนะ Royal Rumble ได้ แล้วพร้อมที่จะไปชิงแชมป์ในคู่เอกของ WrestleMania ความเหมาะสมของเจอูโซในตอนนี้เนี่ยมันน้อยมากๆ ถึงแม้พยายามจะปั้นเรื่องความใจสู้ ความพยายาม ความอยากพิสูจน์ตัวเอง แต่มันก็ไม่พออะเพราะทุกๆอย่างเนี่ยมันออกมาจากคำพูดของเจอูโซเฉยๆ คือมึงแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ดีๆก็ได้ชิงแชมป์ อยู่ดีๆก็ได้เป็นคู่เอกใน WrestleMania รวมทั้งเนื้อเรื่องหรือศักยภาพของนักมวยปล้ำคนอื่นๆ ที่มีในตอนนี้มันเพียบพร้อมกว่า มันน่าสนใจกว่า มันก็เลยกลายเป็นว่าเจอูโซที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมาแย่งพื้นที่ของคนที่ควรจะได้รับไป และข้อที่สามครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้คนครณาหามากที่สุด ก็คือการปล้ำที่ห่วยแตกครับนี่คือข้อที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนพูดถึงเลย ถ้าซ้ำๆปล้ำเบาบาง ไม่สนุก ไม่ลุ้น เอาจริงๆผมเห็นด้วยนะ ผมเห็นด้วยครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยผมไม่เห็นด้วย ผมเห็นด้วยกับการปล้ำที่จำเจและเบาบางของเจอูโซครับ การใส่ท่า การ sell ท่า แม่งอยู่ในระดับที่มึงปล้ำคู่เปิดก็พอ อะนานๆมึงขยับมาปล้ำกลางโชว์บ้างก็โอเค เอาจริงๆ ถ้าเทียบกับ เจ ดี McDonagh เนี่ยผมให้คะแนน เจ ดี McDonagh มากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่า เจ ดี แม่งสร้างสรรค์ความเจ็บตัวได้ดีมากๆ การ sell ท่าการโจมตีอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ตัวแมตช์สนุกเสมอ ต่างจากของเจอูโซครับที่โจมตีแปะๆเวลาทุ่มมึงก็นอนแหมะๆลงไปที่พื้น มันไม่ได้สร้างความตื่นเต้นอะไรการปล้ำก็ไม่เร็วไม่หลากหลายท่าต่างๆ ใช้ในจังหวะเดิมๆ มันเลยทำให้การปล้ำของพี่แกเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าฝั่งตรงข้ามจะทำแมตช์ออกมาได้สนุกแค่ไหน แต่สิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยนะครับก็คือการที่ผู้คนพูดถึงว่าเจอูโซมันมีท่าปล้ำอยู่ไม่กี่ท่า คือในมุมนี้เนี่ยเอาจริงๆผมมองว่านักมวยปล้ำแต่ละคนก็มีท่าที่ใช้กันบ่อยๆ ไม่กี่ท่าหรอก ดูไม่ไทยแม่งก็มี Belly to Belly Overhead หัวโขก Spinebuster Future Shock Claymore เซียมพังแม่งก็มี Springboard Clothesline แทงเข่า Bulldog จี ที เอส ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเรื่องของท่าน้อย เรามองว่ามันเป็นปัญหาที่แบบไกลตัวมากๆ แต่ที่มันดูซ้ำซากจำเจและน่าเบื่อเนี่ยเรามองว่ามันเป็นเพราะการสร้างสรรค์ของแมตช์มากกว่า จังหวะการใส่ท่ามันจะสามารถพลิกแพลงได้แค่ไหน ไอจุดนี้นี่แหละครับที่ทำให้ตัวแมตช์มันสนุก เพราะต่อให้มีท่าร้อยแปดแต่จังหวะการใส่แบบใส่ดื้อๆต่อๆกันไปมา มันก็ไม่ได้สร้างความตื่นเต้นอยู่ดี มันก็น่าเบื่อไม่แพ้กัน มันอาจจะตื่นเต้นตอนที่เราเห็นว่า เอ้ย มันมีท่านั้น มันมีท่านี้ แต่มันก็แค่นั้นอ่ะ อันนี้ไม่นับพวกท่าแบบท่า body slam suplex ที่คนมันใช้ทั่วกันไปนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรามองว่าจังหวะความหนักหน่วงและการสร้างสรรค์ต่างหากที่ทำให้การปล้ำในแต่ละแมตช์มันน่าสนใจ ซึ่งตรงจุดนี้แหละครับที่เจอูโซแม่งไม่มี superkick แต่ละทีเบาบางระดับ สิบ คือมึงเตะกระดาษล้มมายังไม่รู้เลยท่าต่อยท่าถุยตบเนี่ยมันก็เรียกเสียงเชียร์คนดูได้ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรไง แน่นอนว่ามันเรียกเสียงเชียร์ได้ดี แต่มึงชอบเอามาใช้ในจังหวะ comeback อะแล้วจังหวะ comeback มันเป็นช่วงที่เราจะต้องฉวยโอกาสสร้างความได้เปรียบไหลอยู่นั่นอะเต้นอยู่นั่นอะแม่งก็เลยกลายเป็นขัดขัดแปลกๆกันไปซะทั้งหมด และด้วยความเบาบางของท่าทั้งหมดของเจอูโซพอไปเทียบกับกุนเทอร์ที่แม่งตบทีเดียวแล้วเกือบตายเนี่ยมันทำให้ความรู้สึกห่างชั้นกันเป็นอย่างมาก ซึ่งกลายเป็นผู้ชนะ Royal Rumble และกลายเป็นคู่เอกใน WrestleMania มันไม่ควรจะมีอะไรแบบนี้ ถ้ามึงจะเป็น Underdog จะเป็นม้ามืดแบบเซมิเซนแม่งก็ต้องมีอะไรที่บิวมาเรียบร้อยแล้วเซมิเซนแม่งยังต้องงัดท่าไม้ตายที่ไม่ได้ใช้มา สามสิบ ชาติ เพื่อเอาชนะกุนเทอร์เลย แล้วเจอูโซมันมีอะไรมึงจะต้องงัดยีดออกมาอีกเท่าไหร่เพื่อเอาชนะกุนเทอร์ หรือขอให้แม่งต่อสู้กันอย่างสูสีก็พอสรุปแล้วครับ ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่กับการที่เจอูโซได้ชิงแชมป์โลก หรือแม้กระทั่งเป็นผู้ชนะ Royal Rumble ด้วยเหตุผลง่ายๆครับ มันปล้ำแย่เกินไปแล้วก็story ไม่ส่ง แต่ก็เข้าใจได้ในเรื่องของเรตติ้งในเรื่องของยอดขายนะครับทำให้ตัวเจอูโซเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ไม่ได้น่าเกลียดอะไร ถึงแม้จะไม่ได้ถูกใจเราก็ตาม และทุกคนล่ะครับคิดว่าเจอูโซเนี่ยเหมาะหรือไม่เหมาะที่จะเป็นผู้ชนะ Royal Rumble และคิดว่าเจอูโซจะได้กลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ไหมคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะแต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะทุกคนว่าผมไม่ได้มีปัญหากับใครนะครับคุณจะชอบหรือไม่ชอบ สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างเต็มที่ สามารถถกเถียงกันได้ด้วยเหตุผลนะขอเน้นว่าเหตุผลนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่ชอบและไม่ชอบแตกต่างกัน แต่ไม่ใช่ว่าคุณไม่ชอบแล้วจะไปไล่ด่าคนที่ชอบ หรือว่าคนที่ชอบแล้วจะไปแขวะคนที่ไม่ชอบ ผมมองว่าแม่งไม่เจริญปัญญาเท่าไหร่ การด่ามวยปล้ำไม่ใช่เรื่องผิดครับ ผมเองก็ด่า WWE ประจำ คนดูช่องผมเนี่ยจะรู้ดี มวยปล้ำเนี่ยมันเป็นอะไรที่วิจารณ์ได้ครับ แต่การด่าผู้คนที่ไม่ชอบแนวเดียวกับตัวเองอ่ะผมว่าแม่งเป็นเรื่องที่ไม่ดี และถ้าคิดจะด่าจะแขวะคนอื่น ก็ต้องกล้ารับคำด่าคำแขวะจากคนอื่นเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าด่าคนอื่นได้แต่คนอื่นห้ามด่ากูอะไรแบบนั้น ผมทำค่ายมวยปล้ำครับ ผมขึ้นปล้ำก็มีคนติประจำแหละครับ แต่หลาย ๆ คนที่เข้ามาติก็แนะนำอย่างผู้เจริญปัญญาเนื้อออกไหมว่าเออทำแบบนั้นน่าจะดีนะทำแบบนี้น่าจะดี ผมก็นำไปปรับแก้ไขในครั้งต่อๆไปทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่มันก็จะมีครับคนที่แขวะด่าเอาสะใจด่าเอามันเข้าว่ามันก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้วงการมวยปล้ำดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือว่าที่ไหนก็ตาม วิจารณ์ด้วยความสร้างสรรค์นะครับว่ามันดีเพราะอะไรมันไม่ดีเพราะอะไรชอบไม่ชอบเพราะอะไร และถ้าจะให้ดีเนี่ยเสนอแนวทางว่ามันควรจะเป็นแบบไหน และมันจะส่งผลยังไงกับคนดู มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ ไม่ใช่ว่าแบบไม่ถูกจริตกูก็เหี้ยหมด ไม่ถูกใจกูก็เหี้ยหมดอะไรแบบนั้น วิจารณ์อาหารยังมีเรื่องของรสชาติส่วนผสมหน้าตาของอาหาร วิจารณ์หนังยังมีเรื่องของภาพการแสดงบทนักแสดง วิจารณ์มวยปล้ำมันก็ควรที่จะมีอะไรมากกว่าไม่ถูกจริตอะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยวิจารณ์มวยปล้ำด้วยความสร้างสรรค์นะครับใส่ความคิดใส่เหตุผลลงไป ไม่ใช่แค่ว่ากูไม่ชอบคนนี้ กูไม่ชอบคนนั้น แล้วมันก็จะเหี้ยไปทั้งหมด ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ